เล็กแค่ไหนก็ไม่รอดนะครับ กัดหมดนะ อยู่ อยู่ อยู่นะ ดูนะ ดูครับนะ อันนี้เป็นเหยื่อยาง callfish นะครับ เหยื่อยางที่ผมทำขึ้นนะครับ มาใช้นะ แต่ว่าผมทำมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะครับ โดยการแปะตะกร้านะครับไว้ให้นะครับ พร้อมกับตัวเบ็ดนะ เดี๋ยวจะให้โดยราคานะครับหลักสิบเท่านั้นนะครับ เหยื่อยาง callfish นะครับ ใช้ตีปลาช่อนปลาชะโดนะครับ ได้หมดนะ ดูจากเหยื่อนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ใช้เบ็ด 2 โอเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เกล็ดแดงนะครับ สีดำเกล็ดแดงนะครับ สีดำจะมีอยู่ 3 สี 3 เกล็ดนะครับ เกล็ดแดง เกล็ดน้ำเงิน เกล็ดเหลืองนะครับ เกล็ดทองนะครับ นี่นะ ดูจากผลงานนะครับ เล็กแค่ไหนก็ไม่รอดนะครับ กัดหมดนะ ตัวเท่าคันเบ็ดนะครับ ไว้ตีผิวน้ำก็ได้ ใต้น้ำก็ดีนะ ฝากไว้ด้วยครับผม